ดารามาเพียบเลยนะคะ ที่พักที่นี่ก็โด่งดังมากๆนะเฮ้ยเพื่อนๆมันดีมากมันชิลมากๆเลยโบนอนตรงนี้นะเพื่อนๆนอนดูหนัง นี่โบนะคะ นี่หนังนี่หนังนี่หนัง เริ่มต้นเข้ามาในส่วนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ น่ารักมาก ตรงนี้นะคะน้องๆพนักงานบอกว่ามานั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเหมือนเป็น front เพื่อนๆ เป็น reception เป็นล็อบบี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอา welcome drink มาเสิร์ฟให้เรานะคะ ก็เป็นการต้อนรับแบบว่าอบอุ่นนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่พักชื่อว่าศรีนาม่านจังหวัดน่านนะคะ ที่พักที่นี่ก็โด่งดังมากๆนะคะ เพื่อนๆดารามาเพียบเลยนะคะ รีวิวเพียบแล้วก็คะแนนเนี่ยให้เต็มเพียบเหมือนกันนะคะ โบจะพาเพื่อนๆมาพักที่นี่1คืนนะคะ เดี๋ยวโบจะถ่ายบรรยากาศทั้งหมดให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างน่าประทับใจหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเนี่ยน้องเขามาเสิร์ฟ welcome drink เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลุยกันไปเลยว่ามีอะไรบ้างที่นี่ค่ะ ตอนนี้โบเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆโบก็เดินมาตามทางนะคะ เพื่อนๆเพื่อที่จะเข้าไปที่ห้องพักนะคะ โบเดินมานะคะ เพื่อนๆก็จะผ่านคูน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่านดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่พักแบบนี้เนี่ยก็จะอยู่ข้างบน เขาเรียกว่าโดมป่านะคะ ก็จะเป็นแบบมีโดมเต็นท์อยู่ข้างใน มีอ่างด้วยเพื่อนๆ ชิลมากๆ ชิงช้าด้วย แล้วก็เดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าแล้วค่ะ ก็จะมีประตูสีขาวๆแบบนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ตรงนั้นไกลๆก็จะเห็นที่พักอีกหนึ่งไทยนะคะ เพื่อนๆโหก็มีอ่างอยู่ข้างนอกแล้วก็มีกระจกนะคะ โบพาเพื่อนๆเดินเข้ามาข้างในนะคะ มาดูบรรยากาศข้างในว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะแล้วก็เขาจะจัดวางที่พักห้องพักเป็นยังไง Facility ที่นี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเดินมากันค่ะ ก็จะมีแบบดอกไม้มีต้นไม้ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ เป็นไฮไลท์ของศรีนาม่านเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะโปรโมทเยอะมาก เป็นที่ที่ดินเนอร์ตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเปิดหนังกลางแปลงให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะคะ ก็จะสามารถนั่งดูแบบชิลๆเลยเพื่อนๆกลางนาแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็จะนั่งนี่ตรงนี้เป็นซุ้มได้เลย มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาดูกันว่าภาพจะสวยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะโบกำลังพาเพื่อนๆเดินไปที่ห้องพักนะคะ ห้องพักของโบชื่อว่า Honeymoon Home Suite 1 นะคะ เพื่อนๆกำลังเดินมานะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องกันนะคะ แต่ดูวิวก่อนเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิว วิวสวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดินไปที่ห้องต่อดีกว่านะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าห้องโบนะคะ เห็นน้องพนักงานบอกว่าเขามัดดอกไม้ไว้แบบนี้นะคะ มีความหมายนะเพื่อนๆ แปลว่าจะให้เราเนี่ยเปิดประตูเข้าสู่ความสุขค่ะ แล้วก็สู่การพักผ่อนค่ะปึ๊บ เราเปิดประตูความสุขแล้วนะเพื่อนๆ เราเดินเข้าไปนะคะ ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่นั่งพักนะคะ เปิดประตูเข้าไปเลยนะ โอ้ เราก็จะเจอเตียงค่ะ เตียงใหญ่เลยนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีไดร์เป่าผมมีแก้วไวน์ให้นะคะ แล้วก็มีโซฟา ให้นั่งพักนะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะนอนได้อีกหนึ่งคนเลยนะเพื่อนๆ เขาจัดไว้น่ารักมากๆเลยนะคะ มีหนังสือให้อ่านด้วย อ่านได้จริงหรือเปล่า โอ้อ่านได้จริงนะคะ ก็เป็น prop น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง เจอห้องน้ำ แล้วก็เจอโบโบ โห เพื่อนๆ คือแบบ <gasps> อึ้งพูดอะไรต่อดี แช่ตัวกลางคืนนี่นะคะ อากาศเย็นๆน่ะน่าจะดีเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะมองออกไปก็เป็นวิวทุ่งนานะคะ ก็ยังไม่มีข้าวนะคะ ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่เขาทำนานะ เดินออกมานะคะ ก็จะเจอหลังบ้าน เรียกว่าหลังบ้านละกันนะ เจอสระว่ายน้ำเพื่อนๆ สระว่ายน้ำแล้วชมวิวแบบนี้ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของแบบผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มี bean bag bean bag แบบเป็น big bean bag เลยนะเพื่อนๆ bean bag นี่ก็มานั่งเล่นตาข่ายตรงนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆวิว ตรงนู้นก็เป็นเขานะคะ เป็นทุ่งนาเป็นเขา เราก็ set prop ด้วยนี่ สุ่มไก่ มุมนี้อีกหนึ่งมุมนะคะ ที่เราก็จะทะลุไปที่ห้องน้ำเมื่อกี้ได้นะเพื่อนๆ ฟึบ ดูดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆไปดูเฉลียงตรงนี้นะคะ เขาเรียกเฉลียงไหมอ่ะ มันมีชั้น2ตรงนี้ก็เป็นโซนของบ้านเราเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เป็นบ้านที่เราพักนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโอ้มีชิงช้า เดี๋ยวโบนั่งชิงช้าดีกว่านะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะ ถ้าไกวชิงช้าก็จะเป็นบรรยากาศนี้นะคะที่โบเห็นฟึบ กำลังจะขึ้นชั้น2นะคะ ฝั่งขวา ก็นอนตรงตาข่ายตรงนี้ได้นะคะ แล้วบรรยากาศเป็นแบบนี้ ตรงนี้มองไปข้างล่างก็จะเจอสระว่ายน้ำนะที่โบถ่ายเมื่อสักครู่นะคะมีหมอนอันนี้นะโยนไปเลย ถ้าอันนี้โยนไปเลย แล้วไงต่ออ่ะ เดินลงเหรอกลัวเนี่ย เฮ้ยเพื่อนๆมันดีมากมันชิลมากๆเลยนะคะสบายมากๆเลยอะอยากนอนตรงนี้แบบนานๆเลยอะ นอนตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิวข้างหลัง ตอนนี้โบลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวโบพาเพื่อนๆไปนอนตาข่ายตรงที่สระว่ายน้ำบ้างดีกว่าโยนไปเลยว้ายว้าย ตอนนี้ก็บ่าย 2นะ ร้อนหน่อยๆแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้โบก็มาเอนกายนะคะเตียงนุ่มๆแล้วก็ข้างหลังเป็นวิวแบบนี้ ถ่ายตัวเราก็ต้องถ่ายวิวด้วย ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเวลา 5:30 นะคะโบกำลังจะเดินไปที่ลานดูหนังกลางแปลงค่ะตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีจุดที่มีดินเนอร์ที่เขาเซตชาบูเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆแต่โบเชื่อว่าบรรยากาศต้องดีแน่นอนนะคะแต่พอโบเดินมานะเพื่อนๆก็จะเห็นลานกลางแปลงอยู่ตรงข้างหน้าเลยใกล้กับที่พักโบเลยนะคะเดี๋ยวโบจะ pan กล้องให้ดูนะคะว่าเขาจัดเซตแบบไหน เพื่อนๆเห็นตรงฟ้าไหมคะฟ้านี่แบบสีแบบ สวยมากเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะ เซตชาบูที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมีเห็ดนะคะก็จะเป็นเห็ดแบบ3อย่างนะคะแล้วก็จะมีเต้าหู้เต้าหู้ไข่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้อะไรหมูนุ่มหรอหรือไก่เนี่ยแหละค่ะหมูนุ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น3ชั้น3ชั้นหรือเปล่าอันนี้เบคอนเอ๊ะหรือ3ชั้น2อันนะคะหรือคอหมูเอ๊ะยังไงนะคะ อันนี้อะไรก็หมูนะคะน่าจะเป็นหมูหมูเดียวกันนะคะก็คือทั้งหมดนะคะก็จะมีหมูเนี่ยทั้งหมด 4-5 จานแล้วก็เป็นทะเลแล้วก็เป็นผักนะคะมีผลไม้นะคะผลไม้ก็เป็นแก้วมังกรแล้วก็แตงโมนะคะผักที่นี่ที่เขาให้นะคะก็มีผักกาดขาวนะคะแล้วก็มีผักบุ้งข้างล่างนะแล้วก็มีวุ้นเส้นมีไข่นะคะ เพื่อนๆคะโบก็มาเดินเล่นตรงริมนานะเพื่อนๆข้างหน้าเนี่ยนะคะโบมาเจออะไรเพื่อนๆดูหนังฉายตรงนี้ ตรงนี้ที่นอน แบบเหมือนอารมณ์แบบ feel แบบ นอนดูหนังนี้เปล่าโบนอนตรงนี้นะเพื่อนๆนอนดูหนัง นี่โบนะคะนี่หนังนี่หนังนี่หนัง โหฟินมาก ตอนนี้โบก็ทานดินเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอิ่มมากๆเลย และเดี๋ยวนะคะ น้องพนักงานเขาก็บอกว่าเขาจะตีโฟมให้ที่ห้องนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆเขาตีโฟมไว้หนาแค่ไหน เดี๋ยวไปแช่ตัวกันค่ะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะโบก็กำลังเดินไปที่ห้องนะคะ ที่โบบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเขาตีโฟมให้เราหรือยังที่นี่นะเพื่อนๆบริการดีมากๆเลยนะคะ พนักงานที่นี่น่ารักทุกคนเลย เราอยากได้อะไรเราก็ขอเขาได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะพอตื่นเช้ามานะคะ ก็จะมีน้องๆพนักงานนะคะ เอาอาหารมาลอยให้แบบนี้นะคะ อากาศมันหนาวมากเพื่อนๆแล้วโบก็ไม่ได้เตรียมแบบชุดว่ายน้ำมาแต่อย่างใดนะคะ แต่เพื่อเป็นการที่ให้คนดูคลิปเนี่ยได้สนุกสนานกับโบในการลงน้ำนะคะ โบก็เลยคิดว่าเดี๋ยวชุดนี้นะคะ โบจะลงไปทาน breakfast ค่ะเพื่อนๆหนาวมาก เพื่อเป็นคลิปแบบสมบูรณ์แบบแล้วเขามาลอยน้ำให้โบแล้วอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 18-19 องศานะคะ แล้วน้ำก็เย็นมาก อาหารเช้าที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นอาหารเช้าที่เรา request นะคะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรให้เลือกบ้างนะคะ เราก็สั่งตามนั้นนะ จิบน้ำส้มสวยๆนะ อันนี้โบกำลังจะพาเพื่อนๆเดินไปชั้น2นะคะเพื่อไปดูน้องพนักงานที่เขาเซตอาหารเช้าไว้ให้เรานะคะหู วิวหลักล้านนะเพื่อนๆ โอเคเรามาดูนิดนึงนะคะก็เป็นกาแฟดริฟนะคะที่เขาเซตไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอาหารที่เราเลือกนะคะจากเมื่อวานตรงนี้ก็จะเป็นเซต afternoon tea โบก็ให้เขาจัดมาให้เลยเผื่อบางทีเราเช็คเอาท์เร็วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตลอยน้ำนะคะ และตรงนั้นนะคะก็เห็นลานดูหนังกลางแปลงเมื่อวานที่โบทานชาบูนะคะเพื่อนๆวิวก็ไม่ใช่หน้าที่เขาปลูกข้าวนะเพื่อนๆเมนูที่เขาให้โบมานะคะเพื่อนๆก็จะมีต้มเลือดหมูข้าวเปล่านะคะแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะแล้วก็มีไข่คนเบคอนนะคะทานเลยนะ เดี๋ยวโบเล่าให้ฟังเรื่องราคานิดนึงนะคะเพื่อนๆที่นี่นะคะตอนแรกนะคะโบเนี่ยจองมาที่แบบโดมป่านะคะเพื่อนๆอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะแล้วพอวันนี้มีคน cancel ห้องนี้นะคะที่ชื่อว่า Honey Pool Suite 1 นะคะมีคน cancel นะเขาก็เลยถามโบว่าโบจะย้ายมาที่นี่ไหมไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพื่อนๆโบบอกโอเคเขาก็ย้ายให้โบเลย เดี๋ยวโบกลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะว่าโบนั่งทานอาหารและเห็นวิวอะไรนะคะวิวนี้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวโบซูมให้ดูด้วยนะคะนี่ ที่ศรีนาม่านนะคะเขาก็จะมีที่พักหลาย type มากเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆลองแบบเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่โบเขียนให้ข้างล่างนี้นะคะ เพื่อนๆอันนี้น่ารักมากนะคะเป็นข้าวเหนียวข้าวมันนะเพื่อนๆเดี๋ยวแกะดูข้างในนะคะว่ามันเป็นหน้าอะไร โอ้ อันนี้เป็นหน้าสังขยาค่ะ ตรงนี้ก็เป็น afternoon tea set นะคะเขาก็จะให้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ